สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อ้อมนะคะก็จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดู หลังไลฟ์ นะคะ ขึ้นไลฟ์ทาง StreamYard นะคะวันนี้อ้อมก็จะพาเข้าไปดูด้านหลังนะคะด้านหลังไลฟ์ที่เราเป็น เจ้าของไลฟ์นะคะว่า หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ตอนนี้นะคะก็จะ พามาชม ทางคอมพิวเตอร์นะคะเดี๋ยวก็จะมีคลิป ชมทาง แท็บเล็ตด้วยนะแท็บเล็ตกับมือถือนี่จะเหมือนกันนะสำหรับวันนี้เอาเฉพาะทางคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะอันดับแรกก็เราก็เข้าไปตรงนี้นะคะ Google นะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า StreamYard นะคะตรงนี้นะคะ StreamYard นะคะแล้วก็เข้าไปตรงคำว่า StreamYard ภาพอาจจะ ไม่สว่างนะไม่รู้จะปรับยังไงอ้อมก็ปรับไม่เป็น ก็จะมีอีเมลที่เราสร้างเอาไว้นะนี่คือหน้าตาของ ภายในของ StreamYard แล้วนะถ้าเราอยากจะดูว่าเวลาที่เราใช้ไปหมดเท่าไหร่แล้วให้เราไปตรงที่การตั้งค่าด้านล่างนี่นะคะ ก็จะมีคำว่าการเรียกเก็บเงิน แล้วก็กดมาแล้วก็จะมีให้เราดูนะคะว่าใช้ไปแล้ว9ชั่วโมง47นาทีจาก20ชั่วโมงนี่ก็คือเป็น StreamYard ฟรีนะคะ20ชั่วโมงต่อ1เดือนนะคะ อันนี้ใช้ไป9ชั่วโมงแล้วนะย้อนกลับคืนไป กลับคืนมาหน้านี้นะโอเคแล้วเราก็จะ มาเริ่ม ขึ้นไลฟ์นะคะ สร้างการออกอากาศใหม่นะคะ กดออกอากาศใหม่ นะคะแล้วเราก็เลือกช่องที่เราจะขึ้นไลฟ์นะคะแล้วก็ขึ้น ช่องอ้อมๆนะคะ แล้วเราก็ใส่ หัวข้อลงไปนะคะ ใส่หัวข้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ สร้างการออกอากาศ นะคะ ส่วนใครที่อยากจะสร้างการออกอากาศไว้ล่วงหน้านะก็ขอให้กดตรงนี้ กำหนดเวลาภายหลังนะคะอันนี้เดี๋ยวอ้อมเนี่ยอันนี้อ้อมทำไว้ก่อนแล้วนะคะ ให้ เพื่อนๆย้อนเข้าไปดูในคลิปอ้อมได้นะเดี๋ยววันนี้อ้อมจะพามาดูด้านหลังเนาะ ก็ไปเลยนะ เข้าไปปืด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 นะคะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ แล้วก็ อันนี้ ต้องอนุญาตก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าขึ้นภาพนี้นะคะ คุณกำลังเข้าสู่สตูดิโอออกอากาศ ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงไมค์และกล้องทำงี้ ให้กดอนุญาตนะคะ อนุญาตให้เข้าถึงไมค์และกล้องนะคะ กดอนุญาตนะคะ แล้วก็จะมีด้านบนมาด้านบนนี้นะคะ เราก็กดอนุญาต มีหลายคนนะคะที่ไปกดบล็อกนะคะ <coughs> พอกดบล็อกแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไลฟ์ได้เลยนะคะ ก็อย่าไปกดบล็อกตรงนั้นนะคะ โอเคนะ <laughs> ก็เจออ้อมแล้ว อันนี้ก็เป็นการทดสอบ นี่ก็จะเป็นการทดสอบนะคะ ที่เป็นสีเขียววิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยนะคะ ก็คือ เสียงนะคะ เสียงใช้ได้นะคะ ตรงเนี้ย แล้วก็เป็นภาพนะคะ เราสามารถที่จะใส่ภาพของเราได้ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ก็ปิดไมค์สามารถปิดไมค์ได้นะคะ นี่ก็จะปิดไมค์แล้วนะคะ ก็เปิดนะคะ อันนี้เราสามารถใส่รูปภาพของเราตรงนี้นะคะ ด้วยการ ปิดกล้องตรงนี้ก่อน นะคะ เราก็จะมีด้านบนเขียนว่า แก้ไขรูปอวตารนะคะ เราก็กดแก้ไขรูปอวตารแล้วเราก็เอาภาพของเราภาพไหนก็ได้ที่ใส่ลงไปนะคะ แต่ขอแนะนำให้เป็นภาพเป็นหน้าโปรไฟล์เดียวกันกับช่องของเราจะดีนะคะ โอเค พอเราใส่ รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเปิด วิดีโอนะคะ ตรงนี้กล้อง แล้วเราก็มาใส่ชื่อของเราด้วยนะคะ ใส่ชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ชื่อช่องของเรานะคะ ตามช่องจริงของเราเนาะ แล้วเราก็ ขึ้นไปเลยนะคะ กดเข้าสตูดิโอนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีบอกเราคุณยังไม่ได้เข้าร่วม stream คลิกเพื่อเพิ่มเสียงและวิดีโอ เรากดตรงนี้นะคะ เป็นรูปภาพของเราที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ กดปุ๊บเราก็จะขึ้นไปอยู่บน ด้านบนนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นเราเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิด การถ่ายทอดสด การถ่ายทอดสดอยู่ด้านบนขวาตรงนี้สีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพโปรไฟล์ของเราว่าเราขึ้นจากช่องไหนนะคะ ถ้าใครมีหลายช่องเนาะ นี่คือด้านหลังนะคะ ที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้ เพราะว่า ยังไม่เคยขึ้นนะคะ วันนี้อ้อมก็จะพามาชม อาจจะเบลอๆอาจจะมัวมัวมองๆหน่อยก็ ขอโทษขออภัยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะปิดไมค์ในช่วงเวลาขึ้นไลฟ์ก็สามารถปิดไมค์ตรงนี้ได้ นะคะก็เขาก็จะขึ้นสีแดงว่าเรากำลังปิดไมค์สามารถปิดกล้องได้ตรงนี้เหมือนกันด้านล่างนะ ปึ๊บนะก็จะเป็นหน้าของเราแบบนี้นะคะ โอเค เรามาทำต่อ นี่นะคะก็ จะมีเมนูอยู่ด้านข้างขวานะคะ ด้านข้างขวาตรงนี้ก็จะมีความคิดเห็น ก็เขาก็จะมีช่องด้านล่างให้เราได้พิมพ์ด้วยนะ ถ้าเราอยู่บน ไลฟ์นะคะ เราสามารถพิมพ์ลงไปตรงช่องด้านล่างตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ จะเห็นนะคะว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะคะ นี่คือ หน้าข้อ ความคิดเห็นตรงนี้นะคะ โอเค แล้วทีนี้ อันนี้คือหน้าตาของทาง คอมพิวเตอร์นะ ถ้าทางมือถือก็ คล้ายๆกันนะ แต่มันจะมีวิธีขึ้นนะ ถ้าเราขึ้นตามปกติหรือทางเวอร์ชันเดสก์ท็อปก็จะต่างกันนิดนึง ก็ไปศึกษาดูนะ อ้อมก็ทำคลิปไว้อยู่นะ แล้วข้างล่างนี่นะคะ ก็จะมีคำว่า banner banner นี่ก็คือ ให้เราเขียนตัวหนังสืออะไรลงไปเพื่อที่จะแสดงให้เพื่อนๆหรือ FC เราที่เข้ามาเห็นนะ เราก็กดเข้าไปดู ปุ๊บ คำว่า banner นี่ก็เป็นที่อ้อมสร้างไว้ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวอ้อมจะสร้างใหม่ แล้วก็ไปตรงคำว่า สร้างแบนเนอร์ที่อยู่ด้านล่างที่มีเครื่องหมายบวกด้านล่างเนี่ยนะล่างสุด แล้วก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมให้นะเราก็พิมพ์ลงไปนะคะ ตอนนี้อ้อมก็พิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ้อมพิมพ์ว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจค่ะ ตรงนี้นะ แล้วเราก็มาติ๊กตรงเป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ ช่องสี่เหลี่ยมเลื่อนผ่านด้านล่าง ticker เนี่ยนะคะเขาเขียนไว้ตรงนี้ เราก็ติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกนะคะ ติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้วเราก็มากดคำว่าเพิ่มแบนเนอร์ ปุ๊บ ข้อความที่เราเขียนจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ เราก็มากดแสดง พอกดแสดงปุ๊บนะคะ ตัวหนังสือก็จะมาเลื่อนอยู่ตรงใต้ชื่อของเราตรงนี้นะคะ มาเลื่อนอยู่ตรงนี้ก็จะ เพิ่มสีสันให้กับ ไลฟ์ของเราบน ด้านบนไลฟ์นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคแบนเนอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราไปดูคำว่าแบรนด์นะคะ ตรงนี้ขวามือ ข้อที่ 3 กดนะคะ ก็จะเป็นเหมือนถาดสีตรงนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับสีนั่นแหละค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมปุ๊บเขาก็จะมีสีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะตรงนี้ จะเอาสีไหนก็กดไปดูนะ ก็จะเปลี่ยนตามนะคะ ตรงนี้ ตรงหน้าจอเปลี่ยนตามสีไหนไหน สีอะไร อยากจะได้สีไหน สวยๆชอบถูกใจถูกอารมณ์ของเราวันนั้นๆนะก็จัดไป นะ ก็ <coughs> พอเรา เลือกเสร็จแล้วเราอยากจะออกก็มีตรงนี้นะเป็นเครื่องหมายตรงนี้ออกได้ นะ แต่ถ้าเราอยากจะใส่เพลงนะคะเพื่อ เวลาเราไม่อยู่เราเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรอ่ะ อยากจะไม่ให้ไลฟ์ของเราเงียบตรงนี้ก็จะเป็นเพลงของ StreamYard นะเขามีให้นะ ใช้ได้นะ ก็จะมีร็อกมีขับรถมีไลฟ์สดนู่นนี่นั่นเราก็แค่แตะนะแตะปุ๊บ นะคะเพลงเขาก็จะมีเสียง นะคะ พอมีเสียงปุ๊บ ถ้าเราอยากจะหยุดนะคะก็ง่ายๆก็มาตรงที่เดิมเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กดปิด แค่นี้นะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราออกไปจากตรงนี้ง่ายๆอันนี้คือ แชทส่วนตัวนะ เราก็กดไปแชทส่วนตัวนะ เราอยากจะคุยกับเพื่อนที่อยู่ด้านบนไลฟ์ด้วยกันนะคะ ถ้าเราเขียนตรงนี้คนที่อยู่นอกไลฟ์ที่อยู่ข้างล่างนะที่เขียนเป็นข้อความด้านล่างที่ไม่ได้อยู่บนไลฟ์ด้วยนี่จะมองไม่เห็นจะมองเห็นเฉพาะคนที่อยู่บนไลฟ์เท่านั้นนะเราก็สามารถแชท บอกเพื่อนๆที่อยู่บนเวทีอยู่บนไลฟ์ได้ว่าขอตัวออกไปธุระแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ พอเรา ทำนี่เสร็จเรียบร้อยเรากดเข้าไปตรงคำว่าข้อความเพื่อจะได้มองเห็นFC ของเราที่เข้ามานะคะ ตอนนี้คือเป็นการเตรียมไลฟ์ด้านหลังไลฟ์ ที่เรายังไม่ได้เปิด สตาร์ทการไลฟ์สดตรงนี้ด้านบนนะเรายังไม่เปิดเนาะแล้วทีนี้ ตรงนี้นะก็จะเป็นช่อง ต่างๆตอนนี้อ้อมอยู่คนเดียวก็เลยกดให้ดูไม่ได้ว่าเป็นหน้าตาแบบไหนก็จะพูดคร่าวๆนะก็อันนี้ก็จะเป็น2คนเวลาเพื่อนขึ้นมานะคะ ก็จะมีเป็นรูป2คนตรงนี้2คน ลายตั้งนะ แต่ถ้าตรงนี้ถ้ามีคนขึ้นมาเกิน2คนก็มันก็จะเล็กเล็กเล็ก ลงไปอีกนะคะมันก็จะเรียงกันประมาณนี้นะมันก็จะเล็กใช่ไหมคะพอมีเพื่อนขึ้นมาเป็นคนที่3ก็เราก็มากด ตรงนี้ช่องที่3นะ เขาก็จะกลายเป็น สี่เหลี่ยมพื้นผ้าเนาะแล้วก็เวท ระยะห่างก็จะเยอะขึ้นแล้วก็จะดูกว้างขึ้นนะคะ ก็จะมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายนี่ก็จะทำให้ บุคคล ใดบุคคลหนึ่งในไลฟ์ของเราเนี่ย จะเป็นช่องใหญ่นะช่องใหญ่ขึ้น ส่วนเพื่อนๆก็จะเล็กลงสามารถสลับสับเปลี่ยนไปได้นะ นี่นะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้ ปรับหน้าจอได้ตรงนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูตรงการตั้งค่าตรงนี้ ปึ๊บ <coughs> จะพาเข้ามาดูตรงคำว่าแขกนะคะ อันนี้ทาง คอมนี้สามารถทำได้หลายอย่างทำเป็นภาพพื้นหลังเสมือนนู่นนี่นั่น เยอะแยะมากมายนะ ก็ ศึกษากันต่อไปเนาะใครอยากจะทำพื้นหลังก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้แล้วก็เอาภาพมาลงเลย ที่อ้อมพาเข้ามาดูก็คือเข้ามาดูตรงคำว่าแขกนะคะ กดเข้าไปดูคำว่าแขกปุ๊บ นะคะ เขาก็จะมีแขกที่ถูกแบนก็คือคน ที่เราเผลอไปบล็อกเขานั่นเองนะ ถ้าเราเผลอไปบล็อกเพื่อนในไลฟ์เนี่ยก็ให้เราเข้ามาตรงนี้นะไม่ใช่ บล็อกคนที่ขึ้นมาบน StreamYard นะคะ เขาก็จะมาโดนกักอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาปลด บล็อกของเขาได้ในตรงนี้นะเฉพาะคนที่ขึ้นมา บน StreamYard ด้านบนนะที่อยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนใครที่ไปบล็อก ใครที่อยู่ด้านล่าง เราก็ไปแก้ที่หลังบ้านทาง YT Studio นะส่วนถ้าเป็นบนไลฟ์นะคะที่เพื่อนๆขึ้นมาแล้วเราจะเอาเพื่อนลงแล้วเราเผลอไปกดบล็อกเราก็มา เอาเพื่อนออกตรงนี้ได้นะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าของเราจะตั้งค่าอะไรส่งเสียงยกมือเข้ามาให้เราเห็นก่อนหรือไม่นู่นนี่นั่น นะคะเพื่อที่จะเช็คว่าเป็นเพื่อนเราจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็โอเคนะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะนี่ถ้าใครจะถ่ายทอดก็คือถ่ายทอดตรงนี้ไปเลยนะเริ่มไลฟ์สดตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าหยุดไลฟ์ก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมจะเป็นสีแดงนะคะ ถ้าเราอยากจะออกไปธุระนะคะ โดยที่ไลฟ์เราก็ยังดำเนินการต่อไปอยู่ มีเพื่อนของเราอยู่ด้านบนเวทีเราถึงจะออกจากตรงนี้ไปได้นะคะนี่ ออกจากสตูดิโอด้านล่างเนี่ยค่ะ ถ้าเราอยากจะออกไปเนาะ เรากดตรงนี้ออกไปได้นะคะ แต่ต้องมีคนอยู่บนตรงนี้ก่อนถ้าไม่มีใครอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไลฟ์เราจะหยุดไปนะคะ อ่ะลืมบอกนะว่าเชิญคำเชิญ คำเชิญคืออะไร คำเชิญก็คือลิงก์ ที่จะขึ้นมาบน StreamYard แล้วก็กดคัดลอก กดตรงนี้เป็นสีฟ้ากดคัดลอกแล้วก็กดกากบาทออกมาแล้วก็มาวางตรงที่เป็นช่องเนี่ยค่ะ แล้วก็กด แล้วก็วางลงไป เขาก็จะขึ้นมา ตรงช่อง ความคิดเห็นนะ เพื่อนๆที่อยู่ด้านล่างเขาก็จะเห็นเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะพอขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เราก็กดเขาขึ้นบนไลฟ์นะคะอันนี้ก็อ้อมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะก็ ถ้าใครอยากจะเข้าไปศึกษานะก็เชิญนะคะกดเข้าไปเลื่อนดูด้านล่างนะคะอ้อมก็จะทำคลิปที่มีประโยชน์ ปะปนกันมากับคลิปกินนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์นะ ขอบคุณทุกการแชร์นะคะ เดี๋ยวพบกับอ้อมๆคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าจะพาทำอะไรหรือชิมอาหารอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ขอหยุดแค่นี้เนาะก็เดี๋ยวอ้อมลงไปให้ดูเลยแล้วกัน ก็ออกจากสตูดิโอมา อันนี้อ้อมไม่ได้ถ่ายทอดสดเนาะมาทำให้ดูเฉยก็จะลงมาอยู่หน้าของStreamYard เหมือนเดิมนะคะโอเคค่ะ ลากันไปกับหน้า StreamYard นะคะ เจอกันคลิปต่อๆไปจ้ากับอ้อมๆคนอีสานนะ สวัสดีค่ะ